ไปอีกรายนางเอกดังลาช่องสามผันตัวเป็นอิสระโบกมือลาวิกพระรามสี่อีกรายแล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวยเดียร์น่า ฟรีโป้ โดยล่าสุดเดียน่าโผล่ไปร่วมในรายการร้องข้ามกำแพงช่องเวิร์กพอยต์สร้างเสียงฮือฮาไปตามๆกัน ซึ่งทำเอาชาวเน็ตแห่ถามกันใหญ่ว่าเดียน่าหมดสัญญากับช่องสามแล้วหรือถึงไปร่วมรายการกับช่องอื่นได้ ซึ่งเจ้าตัวก็โผล่มาตอบคำถามนี้ผ่านทางทวิตเตอร์แบบสั้นๆ แต่ชัดเจนสุดๆว่าอิสระแล้วค่ะ ทั้งนี้ผลงานเรื่องล่าสุดของเดียน่ากับช่องสามคือละครเรื่องลายกินนารีมีคิวออกอากาศในเร็วๆนี้